รวมทั้งเกิดการสวมสิทธิ์ที่นายทุนจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรที่ได้สิทธิ์สปก.หลายๆแปลงแล้วทำประโยชน์จากที่ดินแปลงใหญ่เหล่านั้นแทนเกษตรกร รัฐบาลจึงหาทางแก้ปัญหาโดยการไม่ให้กรรมสิทธิ์และให้คณะกรรมการชุมชนเข้ามาเป็นผู้ดูแลการใช้ที่ดินโดยมีการประเมินผลทุก3ปีเพื่อไม่ให้มีการนำที่ดินไปใช้ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของชุมชน และเชื่อว่าโครงการโฉนดชุมชนจะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศได้กว่า3ล้านคน อภิวัฒน์ บุราครสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงาน
เรื่องที่ยังไม่ได้ข้อสรุปของมาบตาพุดนะคะวันนี้ผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดค่ะก็เรียกร้องให้รัฐเร่งวางระเบียบการลงทุนในนิคมนะคะเพื่อให้การก่อสร้างโครงการเดินหน้าต่อไปได้เนื่องจากหลังจากถูกศาลปกครองสั่งระงับโครงการเป็นการชั่วคราวนั่นเองค่ะ นายวีรศักดิ์เพิ่มแพงพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมเหมราชตะวันออกเปิดเผยว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.ได้ส่งหนังสือหารือศาลปกครองผ่านอัยการเพื่อสอบถามกรณีที่ศาลมีคำสั่งระงับการลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด 76 โครงการว่าจะต้องใช้กฎหมายอย่างไรในการดำเนินการเพื่อควบคุมการลงทุนของเอกชนไม่ให้เสี่ยงต่อการถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายแต่เบื้องต้นกนอ.ได้ยกเลิกอำนาจการอนุมัติและอนุญาตการลงทุนในพื้นที่ไปเป็นอำนาจของส่วนกลาง นายบวรวงศิลป์อุดมรองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสปฏิบัติการบริษัทปตท.อโรเมติกส์และการกลั่นยอมรับว่าการระงับการลงทุนกระทบห่วงโซ่การผลิตและอุตสาหกรรมต่อเนื่องทำให้ศูนย์รายได้ประมาณ 90,000 ล้านบาทต่อปี กระทบการจ้างงานประมาณ 18,000 คนและยังทำให้ภาครัฐไม่สามารถจัดเก็บภาษีจากโครงการที่ลงทุนไปแล้วและกระทบความเชื่อมั่นนักลงทุนเพราะหลายโครงการเป็นการร่วมทุนกับต่างประเทศ โดยโครงการสำคัญที่ได้รับผลกระทบคือโรงแยกก๊าซธรรมชาติหน่วยที่ 6 ที่สามารถผลิตก๊าซ LPG ไปได้ประมาณ 1 ล้านตันหากไม่สามารถดำเนินการได้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศรวมถึงกระทบกับโครงการผลิตน้ำมันมาตรฐานยูโร 4 ของโรงกลั่นสตาร์และปตท. AR ที่รัฐบาลจะบังคับใช้ในปี 2555 ทำให้ต้องนำเข้าน้ำมันแทนการใช้น้ำมันจากโรงกลั่นในประเทศ ส่วนในการตระกูลหุ่นกรรมการผู้จัดการใหญ่ SCG เปิดเผยว่าบริษัทต้องเลื่อนการเดินเครื่องโครงการโอเลฟินโครงการ 3 ที่มีมูลค่าการลงทุน 60,000 ล้านบาทไปเป็นกลางปีหน้าทำให้การรับรู้รายได้ของบริษัทที่คาดว่าจะได้ถึงปีละ 5-6 หมื่นล้านบาทกระทบไปด้วย นอกเหนือจากความเคลื่อนไหวของผู้ประกอบการแล้วนะคะในส่วนของเครือข่ายภาคประชาชนตะวันออกวันนี้เคลื่อนไหวไปทั้งที่ทำเนียบแล้วก็ไปที่สภาผู้แทนราษฎรด้วยนะคะเพื่อที่จะไปยื่นหนังสือรัฐบาลนั้นปฏิบัติตามคำสั่งของศาลปกครองกลางด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ เพื่อแก้ปัญหาหนี้สินพี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืน รัฐบาลได้เริ่มโครงการประกันรายได้เกษตรกร ได้กำไรแน่นอนทุกครัวเรือน
โครงการประกันรายได้เกษตรกร เพิ่มรายได้ มีเงินเหลือใช้ ไม่มีหนี้สิน เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของพี่น้องเกษตรกรไทย ใช้สิทธิ์เมื่อไหร่ได้เงินทันที
นี่คือจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรอย่างยั่งยืน เกษตรกรเข้มแข็ง ประเทศไทยเข้มแข็ง
ทำสัญญาได้แล้ววันนี้ที่ธกส.ทุกสาขา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่มุมเศรษฐกิจนะครับอยู่กับผมพัชระและทีมเศรษฐกิจเหมือนเคยนะครับติดตามกันต่อในเรื่องของข่าวลือที่เกิดขึ้นเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทำให้กระทรวงการคลังนั้นจะต้องมีการหารือเพิ่มเติมกับทางด้านกลต.และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเรื่องของการออกมาตรการการควบคุมการปล่อยข่าวลือซึ่งล่าสุดนะครับก็มีการทุบดัชนีหุ้นไทยในร่วงลงไปค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับอาจจะต้องมีการหยุดการซื้อขายนะครับในส่วนของ circuit break เนี่ยนะครับชั่วคราวประมาณ30นาทีแต่ circuit break นั้นจะลดช่วงลงเหลือเพียงแค่5% เท่านั้นคุณกรณ์ จาติกวณิชนะครับรัฐมนตรีคลังนะฮะมีการเปิดเผยนะครับว่าในวันจันทร์ที่กำลังจะถึงนี้จะมีการหารือครับ
ราคาลงมา แต่สิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กำชับวันนี้กระทรวงพาณิชย์ก็คือขอให้
กับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.
ทอนราคา
และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ
อย่างเป็นทางการลงมาชาวนาจะได้ใช้ในการทำกินได้นะครับแล้วก็ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบ
เพื่อการกำหนดมาตรการการควบคุมการแพร่ข่าวลือ ซึ่งมีผลต่อดัชนีตลาดหลักทรัพย์
นะครับโดยพ่อค้าคนกลาง
และเตรียมนะครับในเรื่องของความพร้อมเรื่องของแผนแม่บทการพัฒนาตลาดทุนไทย
ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ดำเนินการ จากนั้น ทางรัฐบาล
ก่อนที่จะมีการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ อีกหนึ่งด้านนะครับทางด้านกรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือคุณภัทรยาเบญจพลชัยก็ระบุนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยมีแนวคิดครับจะใช้มาตรการการหยุดการซื้อขายชั่วคราว 30 นาทีหรือในส่วนของ Circuit Breaker เนี่ยนะครับเมื่อดัชนีครับราคาเนี่ยนะมีการปรับตัวลดลงเท่ากับหรือมากกว่า5% ของดัชนีราคาวันทำการก่อนหน้าซึ่งจากเดิมเนี่ยกำหนดไว้ที่10%นะฮะเพื่อจะได้มีการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและหาต้นตอของข่าวลือได้ทันเหตุการณ์ ซึ่งทางด้านคุณภัทรยาเองนะครับก็ยอมรับนะครับว่าการรับมือเรื่องของการปล่อยข่าวลือเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและการหาคนมายืนยันสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่เกิดข่าวลือเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากครับ ส่วนความคืบหน้าการสอบสวนการปล่อยข่าวลือที่เกิดขึ้นตลาดหลักทรัพย์ครับมีการส่งข้อมูลการซื้อขายของนักลงทุนดังกล่าวให้กับกลต.ในการตรวจสอบเชิงลึกแล้วแต่มองว่านักลงทุนนั้นจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนโดยต้องมีการพิจารณาจากข้อมูลพื้นฐานอย่างรอบคอบ ขณะที่ภาวะตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะฮะในวันนี้ซบเซาครับเป็นไปตามทิศทางเดียวกันกับภูมิภาคนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับผมจะมาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งว่าความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรและปัจจัยที่ต้องจับตามองมีอะไรกันบ้างนอกเหนือจากน้ำมันในค่ำคืนนี้นะครับอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องของหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือที่เรียกกันง่ายๆว่า NPL เนี่ยนะครับล่าสุดนะฮะ Q3 ไตรมาส 3 ของธนาคารพาณิชย์ลดลงนะครับเล็กน้อยเนี่ยนะฮะก็ทำให้ธนาคารประเทศไทยนั้นถือว่ายอด NPL ในไตรมาส 3 ของธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับถือว่าออกมาในค่อนข้างดีนะครับทรงตัวอยู่แต่ยังติงนะครับว่าธนาคารพาณิชย์นั้นปล่อยสินเชื่อน้อยเกินไปครับ คุณสรสิทธิ์สุนทรเกตผู้ว่าการขออภัยครับผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินของธนาคารประเทศไทยเนี่ยนะฮะเปิดเผยล่าสุดเลยครับยอดสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL ของระบบสถาบันการเงินเนี่ยนะครับ Q3 ครับยอดคงค้าง 387,700 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 5.7 ของสินเชื่อรวม 6,700,000 ล้านบาทนะครับก็ลดลงจากไตรมาส 2 เล็กน้อยนะครับซึ่ง NPL คงค้างส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในภาคอุตสาหกรรมมากที่สุดครับจำนวน 149,600 ล้านบาทคิดเป็นประมาณร้อยละ 10.83 ของสินเชื่อในกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งระบบ ธุรกิจ SME ฮะ 28,900 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 8 ของสินเชื่อ SME ทั้งระบบนะครับและในส่วนของการพาณิชย์เองอยู่ที่ 56,121 ล้านบาท ทั้งนี้นะครับ NPL ไตรมาสที่ 3 นั้นทรงตัวจากไตรมาสก่อนถือว่าไม่ผิดปกตินะครับแต่เป็นผลจากสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์เนี่ยไม่ได้ขยายตัวมากประกอบกับ NPL นั้นไม่ได้มีการเร่งตัวขึ้นส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นเพราะธนาคารพาณิชย์นั้นมีการปรับโครงสร้างหนี้ประนอมหนี้และตัดในส่วนของหนี้ศูนย์เนี่ยนะครับ สะท้อนนะครับว่าธนาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่นั้นยังมีความมั่นคงซึ่งยอดหนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยไม่หนักใจนะครับ แต่มองภาพรวมของธนาคารพาณิชย์เองปล่อยสินเชื่อน้อยเกินไปครับอาจจะทำให้เศรษฐกิจนั้นไม่ค่อยดีและเชื่อว่าไตรมาสที่ 4 นั้น NPL นะครับก็ออกมาค่อนข้างทรงตัวแล้วคล้ายกับในส่วนไตรมาสที่ 3 ที่ผ่านมานะครับ มาดูกันต่อครับในเรื่องของการขึ้นทะเบียนของเกษตรกรนะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีการยืนยันนะครับว่าการขึ้นทะเบียนของเกษตรกรล่าช้าไม่ส่งผลกระทบต่อสิทธิ์ของการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรนะครับ คุณกรณ์ จาติกวณิชรัฐมนตรีคลังก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับในงานของการเปิดงานก้าวสู่ปี 44 ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือทางด้านธกสเนี่ยนะฮะยืนยันครับว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนั้นล่าช้าเนี่ยนะฮะจะไม่ส่งผลกระทบต่อสิทธิการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรซึ่งคาดว่าจะขึ้นทะเบียนแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้ โดยท่านนายกรัฐมนตรีครับมีการกำชับให้กระทรวงการคลังเนี่ยจัดหาเม็ดเงินให้กับทางด้านธกส 60,000 ล้านบาทเพื่อเป็นการใช้ในการรับซื้อข้าวจากเกษตรกรตามราคาอ้างอิงและปล่อยสินเชื่อให้กับโรงสีเพื่อรับซื้อข้าวจากเกษตรกรและปล่อยกู้ให้กับเกษตรกรนำไปปรับปรุงยุ้งฉางนะครับนอกจากนี้นะครับมีการกำชับนะครับให้กระทรวงพาณิชย์นั้นปรับทอนราคาข้าวซึ่งมีความชื้นสูงกว่าเกณฑ์ที่ร้อยละ 15ให้มีความเหมาะสมมากขึ้นนะครับและจะไม่ทำให้เกษตรกรถูกพ่อค้าคนกลางนั้นเอาเปรียบได้ ล่าสุดนะครับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทำสัญญากับธกส.แล้ว 112,800 รายนะครับเป็นวงเงินทั้งสิ้นนะครับประมาณ 28 ล้านบาทด้วยกันครับ เลยต่อเนื่องกันนะครับทางด้านรักษาการอธิบดีกรมการค้าภายในนะมีการระบุนะครับว่ามียอดออเดอร์หรือคำสั่งซื้อข้าวจากจีนแล้วนะครับกว่า 400,000 ตันยืนยันครับว่าสามารถระบายข้าวออกสู่ตลาดต่างประเทศได้อย่างแน่นอนนะครับ เป็นการเปิดเผยข้อมูลนะครับโดยทางด้านท่านรักษาการอธิบดีกรมการค้าภายในคุณชุติมาบุญยประภัสสรนะครับพูดถึงการสร้างความเข้าใจให้กับเกษตรกรเกี่ยวกับมาตรการการประกันรายได้ของเกษตรกรและมาตรการการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวว่าจะมีการหาอาสาสมัครลงพื้นที่ชี้แจงประชาชนโดยจะเริ่มนะฮะตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ส่วนเรื่องของการประกันราคาข้าวเนี่ยมั่นใจครับว่าจะสามารถระบายข้าวไปยังต่างประเทศได้เนื่องจากมีคำสั่งซื้อข้าวจากประเทศจีนเข้ามาแล้วกว่า 400,000 ตัน